คลิปนี้ບ່າວບື່ງການจะพาท่านผู้ชมไปดูงานต้นแบบ งานทำเขื่อนริมโขงนะครับท่านผู้ชมลานมาร์คแห่งใหม่ของชาวจังหวัดบึงกาฬหรือ ลานแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวจังหวัดบึงกาฬที่กำลัง จะดำเนินการก่อสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เขาทำไป เกือบเสร็จแล้วนะครับต้นแบบก็เลยเป็นต้นแบบที่สวยงาม บ่าวบึงกาฬก็เลยเอาต้นแบบนี้มาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับว่าเขื่อนริมโขง เขาจะไม่ทำเหมือนเดิมนะครับเขาจะทำแบบนี้นะครับแบบบ่าวบึงกาฬที่จะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชม นะครับจะเป็น แบบ2ชั้นนะครับท่านผู้ชมนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้ที่เขาทำ เสร็จบางส่วนนะครับที่มาจาก ทางด้าน หน้า เทศบาลสำนักงานเทศบาลเมืองบึงกาฬนะครับตรงนี้เขาก็ทำเสร็จไปเป็นบางส่วนนะครับเขาจะทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะทำเป็น2ชั้นนะครับ ก็คงจะ ทั้งหมดเลยนะครับที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็คงจะต่อจากตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยว ท้ายๆบ่าวบึงกาฬจะชี้ให้เห็นว่าตรงไหนที่กำลังจะเริ่มทำนะครับ อันนี้ก็ทำเสร็จไปเป็นบางส่วนนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นงาน ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับงาน มันทำค่อนข้างยุ่งยากนะครับท่านผู้ชม และระดับน้ำสูงสุดก็จะมาถึงแค่ตรงนี้เองนะครับท่านผู้ชมตรงที่บ่าวบึงกาฬยืนอยู่นี่นะ ชั้นแรกกันนะครับชั้นที่2ก็คงไปไม่ถึงนู้นนะครับที่กำลัง ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับจะเป็น2ชั้นนะครับท่านผู้ชมแต่เดิม ที่อยู่ติดกับเขื่อนปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นชั้นเดียวนะครับอันนี้เขาทำเป็น2ชั้น ชั้นที่1ชั้นที่2ก็โน่นขึ้นไปสูงๆโน่นนะครับท่านผู้ชม ถ้าเสร็จออกมาถ้าเสร็จมานี่สวยงามมากๆเลย นะครับเขื่อนริมโขงรูปแบบแปลนใหม่นะครับ รูปแปลนใหม่จะไม่เหมือนเดิมนะครับจะเป็น2ชั้นนะครับท่านผู้ชม แต่ก็มีบันไดเหมือนกันนะครับมีบันไดลงมาเหมือนกัน กับแปลนที่เรา ที่ปัจจุบันนี่ครับ ตรงนี้ก็ใกล้กับฝั่งประเทศลาวน่าจะประมาณสัก500-600 เมตรได้นะครับ ตะโกนได้ยินเลย เป็นรูปแบบ2ชั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นรูปแบบ2ชั้นเลยนะครับ สวยงามมากๆเลย ถ้าออกมานี่ ก็ตรงนี้วิ่งเหยาะๆได้นะริมโขงสุดๆเนี่ยลาน ชั้นที่1นี่วิ่งได้นะครับแต่ก็อาจจะวิ่งไม่ได้เยอะนะครับแต่เขาคงไม่ให้วิ่งให้เดินนะครับเดินได้เดินชมความงามริมฝั่งโขงได้ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ งานก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ คนงานก็กำลัง ทำสะพานทำอะไรทำบันไดนะครับที่มองเห็นไกลๆเขากำลังทำบันไดกันอยู่นะครับ บันได โอ้บ่าวบึงกาฬดูแล้วถ้าออกมาเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่คงจะสวยงามมากๆเลยสำหรับเขื่อนริมโขง แปลนใหม่นะครับแปลนใหม่เลยนะครับไม่เป็นแบบแปลนที่ เหมือนเดิมนะครับ ออกมาแปลนใหม่เนี่ยโอ้สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดู ตรง จะเป็นรอยต่อนะครับรอยต่อจากเขื่อน จากที่บ่าวบึงกาฬยืนอยู่นี้นะครับเขากำลังดำเนินการอยู่ไปทางด้านทิศตะวันตกโน้นนะครับท่านผู้ชม อาจจะหลดถึง อะไรสำนักงานการศึกษาเขตโน่นนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเสร็จออกมาก็จะเป็น2ชั้นแบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม ตัวเขื่อนนะแต่ว่าตัวข้างใน ที่เป็นพื้นที่เยอะๆก็ไม่รู้ว่าเขาจะก่อสร้างอะไรมั่งนะครับท่านผู้ชมก็คอยดูติดตามไปนะครับ ตรงนี้เดินชมความงามได้นะครับตรงนี้ เป็นฟุตบาทนะครับฟุตบาทนะครับเทด้วยปูนซีเมนต์นะครับ ถ้าเสร็จออกมาเนี่ยโอ้สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมยิ่งอยู่ใกล้ริมฝั่งโขงแล้วก็ใกล้ ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม หน้าแล้งหน้าฝนมีน้ำตลอดนะครับไม่เหมือนกับปัจจุบันถ้าน้ำแห้งมาตรงนี้ก็ไม่มีน้ำนะครับ <laughs> นะครับท่านผู้ชม เอาภาพบรรยากาศล่าสุดงานก่อสร้างเขื่อนริมโขงแบบแปลนใหม่มาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็คงจะอีกสัก 2 ปีนะครับ 2 ปีข้างหน้าก็คงจะเสร็จแบบนี้หมดเลยทั้งดุ้นเลยนะครับ ตั้งจากตรงนี้ไปจนถึงจรด โน่นนะครับ สำนักงานเขตการศึกษาจังหวัดบึงกาฬเรานะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มไปต่อจากตรงนี้ไปนะครับ ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ จากตรงนี้ไปก็ที่กำลังดำเนินการอยู่ก็เกือบ 2 กิโลนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็ไปโน่นเลยนะครับ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เพิ่งเริ่มงานนะครับ เทเอาหินเอาอะไรไปวางไว้ลำน้ำโขงนะครับ เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ ต่อจากตรงนี้ไป อีกไม่ช้าไม่นานก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกับบ่าวบึงกาฬยืนอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม ครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม